สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ เราอยู่กันที่ร้าน สามร้อย เยนนะคะ
ถุง eco bag มีแต่ลายน่ารัก น่ารักทั้งนั้นเลย มามาชอบลายชินจัง แต่อันนี้ห้าร้อยเยนเนาะ ถ้าเป็นรุ่นข้างล่าง น่ารักจังเลย อันนี้ก็น่ารักคิตตี้จัง ของเล่นวันนั้นหนูซื้อแล้วนะลูก เราจะซื้ออีกไม่ได้จ้า
どれ？
ที่เราเคยซื้อตัวไปไว้ในห้องน้ำอ่ะ ห้องอาบน้ำอ่ะลูก นี่ไงที่หนูมีเนี่ยลูกอันนี้
でもこれつまんない。今はない。買いたいって言ってそう。
กระเป๋าพวกนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ของแท้นะคะ ทั้งมิกกี้ ทั้งคิตตี้ ซาริโอต่างๆ นี่ไม่รู้เอาไปใส่กระเป๋านักเรียนได้หรือเปล่าเนาะ ได้ไหมลูก แต่มันอาจจะเล็กเกินไป แต่มันน่ารักดีนะคะ
あれだよ。
น่ารักมากเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ สามร้อย เยนเท่านั้นนะคะ แต่ได้ซาริโอของแท้ค่ะ เซ็ตน่ารักมากเลย เซ็ตอะไรเอ่ย hand cream กับผ้าเช็ดมือนะคะ
好きなの交換したいの。だよ、これはない。
พวกนี้ก็สามร้อยเยนทั้งหมดเลยค่ะ ลีนาเอาหน้ากากอันไหนดีคะ อันนี้มันถูกนะลูก สองอันสามร้อยเยนเองอะ
ねえ、絶対にこれ反対にする。
เอาพิงกุพิงกุ
えー。みんなはピンク好きなの？
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาม่าเลือกเลือกหน้ากากก่อนเนาะ
どれかあのまま、ど、どれかあのまま、どれかあの。
อันนี้คือบานโซโกะคืออะไรนะลูก บานโซโกะ พลาสเตอร์แปะแผลค่ะ ซองใส่หน้ากากลูก ซองใส่หน้ากาก เซ็ตตะเกียบน่ารักมากค่ะ แล้วก็มีพวกจานชาม โอไลน่ารักมากนี่มาใหม่
ตะเกียบที่บ้านมีเยอะแล้วนะคะ แต่ก็แบบอยากจะซื้ออีก
จานชาม สามร้อย เยนนะคะ ถือว่าถูกมากค่ะ แล้วก็แบบมีสไตล์ด้วยนะคะ ดูสวย ส่วนอันนี้ ห้าร้อย เยนค่ะ ทำดีเลยนะคะ ของดีมาก ถาดน้องแมว น่ารักมากเลย อุ๊ย แก้วแมว มาหมาว่าเราต้องซื้อแก้วแมวแล้ว มีของเด็กเล็กด้วยนะคะ ทั้ง สามร้อย เยน ห้าร้อย เยน ส่วนเลโอบอกว่าอยากได้ที่ทำไอศกรีม ทำเซรี่ด้วยเหรอครับ
オレンジ。
เอาไว้ทำ เอาไว้ทำมันนั้นหรือเปล่าลูก ไอ้ potato อ่ะ potato เอ้หรือว่าไม่ใช่ ที่เอาไปมาทอดอ่ะ
欲しい、ほら。これぐるぐるさ。
แต่ว่ามันไม่ทอดนะ
違う。志村さん。
เอาไปให้ชิโมดะซังทอดให้เหรอ ดูถูกเนาะที่เอาไว้แบบสไลด์อ่ะ ห้าร้อยเยนเอง ฟองน้ำลายน่ารักมากเลย
スポンジ。
ใช่ แต่ไม่รู้ใช้ดีไหมนะ แต่น่ารักไว้ก่อน น่ารักมาก
待て。
ใช่ค่ะ ของในห้องน้ำอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ ของใช้ในห้องน้ำแบบน่ารักน่ารัก นี่นะชอบใช่ไหมล่ะคะ มันเป็นยูนิคอร์น น่ารักดีแต่บ้านเราไม่ใช้จ้า
พวกไม้ประดับหรือว่าพวกของประดับสวนก็มีนะคะ
อันนี้เป็นที่เก็บร่มนะคะ เราเอาใส่เข้าไปเวลาร่มเปียกแล้วร่มจะได้ซับน้ำ ร้อยเยน
本当美味しいよ。
เตรียมซื้อไว้หน้าร้อนอ่ะ slipper น่ารักอ่ะ สามร้อยเยนเอง นี่ตุ๊กตานะคะ มีตั้งแต่สามร้อยเยนถึงเป็นพันเยนค่ะ แล้วแต่แบบ ได้ครับ น้องคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ห้าร้อยเยนเอง
交換していい？
หนูจะเลือกอันนั้นก็ได้ หนูเอาของที่หนูไม่เอาออก หนูจะเอา
この木嫌だ。
เอา เอานี้ไปทำไมอ่ะลูก
アカシア。
เอาไปนั่งทำอะไร เอาเหรอ โอเค โอเค นี่คุณหนูชอบตัวนี้เหรอครับ มีตัวหน้า มีตัวแบบ มีตัวฉลามด้วยนะ หนูจะเอาตัวน่ารักเหรอ
持ってるけね。
หนูเอาน้องฉลามก็ได้นะ ตัวใหญ่ดี เอาสีฟ้าไหมครับ สรุปทุกคนเอาตุ๊กตาค่ะ เลโอไม่รู้เอาไม้ไปทำอะไร ขอนไม้
ร้านสามร้อยเยนร้านนี้นะคะ ก็คือร้านไดโซะเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นอัพราคาให้เป็นของแบบดูดีขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน